สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC คอฟุตบอลครับของเดอะนัทเทพบอลประจำหน้าคลิปทุกคนทุกท่านครับวันนี้เจอกันครับกับวันจันทร์ Monday Night 22 กันยายน 2568 นะครับสำหรับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยใครตามผลงานหน้าคลิปไปก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็ทางด้านของนิวคาสเซิลเป็นไปตามบทสรุปที่นัดวางไว้เลย ส่วนคู่ระหว่างนะครับโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับกับเปแอสเชเนี่ยเลื่อนมาเป็นวันนี้นะครับก็เท่ากับว่าหน้าคลิปนะครับเมื่อวานนี้นะครับเลื่อนไป 1 เข้าไป 2 โอ้โห เต็มอิ่มเต็มคำสดชื่นอย่างที่ฝันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่อยากได้แนวทางฟุตบอลนะครับมากกว่าหน้าคลิปตรงนี้เนี่ยตามมาเจอกับนัดในชมรมได้เลยนะครับทางเข้าชมรมอยู่ใต้รูปโปรไฟล์มีคำอธิบายเขียนไว้แบบชัดเจนนะครับหรือว่าจะเพิ่มเพื่อนนะครับมาที่ตรงนี้ก็ได้นะครับนัดจะขึ้นไว้ให้นะครับยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านครับ อ่ะโอเคครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ไม่ต้องเสียเวลาละกันนะครับผมเกมคู่แรกวันนี้เนี่ยเราเปิดหัวกันที่ฟุตบอลรัสเซียพรีเมียร์ลีกละกันครับเป็นเจ้าถิ่นอย่าง PFC โซชิเปิดบ้านเจอกับ CSKA Moscow คู่นี้ก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นครับเป็นทีมเยือนอย่าง CSKA Moscow ครับถูกหยิบยกและมองว่าดีกว่าเอาง่ายๆเงื่อนไขวันนี้คือบุกไปชนะไว้ก่อนนะครับเจ้าถิ่นอย่าง FC โซชิ เป็นช่วงที่ขาลงจะพูดแบบนั้นก็ได้นะครับดูเหมือนมีปัญหาเยอะเสียเหลือเกินถ้าดูจากผลงานแพ้รวดติดต่อกันมาเกินกว่า7เกมแล้วนะครับแม้เกมค่ำคืนวันนี้จะเป็นเกมในถิ่นแต่เจาะลึกไปดูสถิติในบ้านเนี่ยก็ไม่ได้มีความน่ากลัวอะไรเลยครับ5เกมหลังสุดในบ้านเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับทำได้ดีที่สุดแค่เสมอ2เกมและหลุดแพ้ในบ้านเนี่ยติดต่อกันมาถึง3เกมติดเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสที่ดีแล้วนะครับสำหรับทีมเยือนอย่าง CSKA Moscow แม้เสียเปรียบด้วยการรับบทเล่นเป็นเกมเยือนนะครับแต่ผลงานช่วงหลังเนี่ยก็ถือว่ามีภาษีกว่าเยอะเลยนะครับวันนี้ยังคงเชื่อว่านะครับทีมเยือนครับอย่าง CSKA Moscow ครับจะอาศัยความได้เปรียบและในช่วงที่เจ้าถิ่นนะครับอย่างโซชิเนี่ยกำลังเมาหมัดวันนี้บุกมาเบียดชนะได้เป็นอย่างน้อยครับมองทีมเยือนนะครับอย่าง CSKA Moscow ได้เลยครับ คู่ที่2ครับเราลุยกันต่อที่ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างนะครับวันนี้เจ้าถิ่นอย่างมินวอลครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวัตฟอร์ดคู่นี้ก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นครับเป็นเจ้าถิ่นอย่างมินวอลเนี่ยถูกมองว่าดีกว่าเล็กน้อยนะครับเงื่อนไขวันนี้จบเสมอตัวชายไปแค่นี้แต่พวกเขาเปิดบ้านและเอาชนะได้ก็ได้เห็นแบบเต็มๆนะครับไปดูเจ้าถิ่นอย่างมินวอลกันก่อนนะครับผลงานโดยรวมเนี่ยดูดีมีภาษีกว่าเล็กน้อยนะครับชนะไป2เกมจาก5เกมเสมอ2และหลุดแพ้ไปเพียง1เกมเท่านั้นนะครับส่วนทีมเยือนอย่างวัตฟอร์ดเองนะครับชนะเพียง1เกมนะครับจาก5เกมเสมอ2และหลุดแพ้ไป2เกมนะครับเกมวันนี้แน่นอนครับผลงานโดยรวมเป็นมินวอลดูดีมีภาษีกว่าแถมวันนี้เองยังได้เปรียบในบ้านของตัวเองด้วยนะครับและทีมเยือนอย่างวัตฟอร์ดเนี่ยจุดอ่อนสำคัญของผู้เล่นชุดนี้ครับคือการรับบทเล่นเป็นเกมเยือนที่ยังดูมีปัญหาอยู่ไม่ใช่น้อยนะครับหลุดแพ้ไปถึง3เกมจาก5เกมหลังสุดเพราะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้ครับสิ่งแรกนัดมองว่ามินวอลนะครับจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับและหากทำมาผู้ชนะวันนี้ว่ากันตามหน้าเสือครับมองว่ามินวอลในบ้านมีโอกาสเบียดชนะได้เป็นอย่างน้อยมองเจ้าถิ่นครับอย่างมินวอลได้เลยครับ ปิดท้ายคู่ที่ 3 ครับฟุตบอลกันโชชิราอิตาลีนะครับนาโปลีครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับน้องใหม่อย่างปิซ่านะครับผลงานเนี่ยเป็นนาโปลีดีกว่าชัดเจนเลยนะครับวันนี้นะครับต้องบอกว่าเงื่อนไขของนาโปลีเนี่ยนะครับต้องชนะขาด ด้วยผลตามประตู2เลถึงจะได้เฮนะครับซึ่งนัดมองว่านาโปลีทำได้นะครับ3เกมแรกครับในกันโชชิราอิตาลีนาโปลีชนะรวด3เกมติดเก็บ9คะแนนเต็มนะครับส่วนน้องใหม่อย่างปิซ่ามีปัญหาไม่ใช่น้อยนะครับเสมอเพียง1เกมจาก3เกมและแพ้ติดต่อกันมาถึง2เกมติดแถมวันนี้รับบทด้วยการออกมาเล่นเป็นเกมเยือนและต้องบุกไปเจอกับนาโปลีนะครับที่มาตรฐานโดยรวมดีกว่าเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบแท็กติกขุมกำลังนะครับวันนี้ playmaker ตัวเก่งถือว่าระดับโลกเลยนะครับอย่างเควินเดอะบอยที่เพิ่งย้ายมานะครับแล้วก็จะมีหน้าเป้าตัวใหม่ครับอย่างรัสมุสคอยลุนและแม็กโทมิเน่นะครับวันนี้เนี่ยภาพรวมนาโปลีดีกว่าชัดเจนครับผมมองดูแล้วลุ้นแค่ประตูแรกมาไวๆก็พอจะได้ไม่ต้องลุ้นกันเหนื่อยนะครับแต่มองว่าสุดท้ายจบ90นาทีนาโปลีครับจะเปิดบ้านชนะด้วยผลตามประตูที่ขาดลอยอย่างน้อย2เมล็ดได้อย่างแน่นอนครับมองไปที่เจ้าถิ่นอย่างนาโปลีได้เลยนะครับ3ทีมวันนี้คิดเห็นเหมือนกันตามมาได้เลยส่วนเพิ่มเติมมากกว่าหน้าคลิปตรงนี้ตามมาเจอกับนัดในชมรมนะครับทางเข้าชมรมอยู่ตรงนี้นะครับตามมาเจอกันได้เลยยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านนะครับค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขครับขอให้พี่ทุกท่านโชคดีครับ